สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเติมเงินผ่านเว็บไซต์ของเกม Lineage เซิร์ฟเวอร์ Virus 2.0 นะครับ โดยเริ่มต้นให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์ l2virus.com จากนั้นคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ ต่อมาให้เราทำการล็อกอิน ID Password ให้เรียบร้อย เมื่อเราล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้ว ให้เราคลิกไปที่เติมเงินเข้าเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่างที่มีรูป QR code ขึ้นมา โดยให้เราทำการโอนเงินผ่าน QR code อันนี้ได้เลยครับ โดยสามารถโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆ ในโทรศัพท์มือถือได้เลย โดยอัตราการเติมเงิน 1 บาท จะได้ทั้งหมด1 Cat Coin หรือ 1 CC นั่นเอง โดยการโอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาท ในการโอนเงินต้องโอนเงินผ่านแอปธนาคารเท่านั้น เพราะว่าเราจะต้องใช้สลิปการโอนเงิน เพื่อเป็นหลักฐานการโอนเงินด้วยนะครับ หลังจากที่เราโอนเงิน และได้สลิปการโอนเงินมาแล้ว ให้เราทำการกด Choice File หรือเลือกไฟล์ จากนั้นนำไฟล์รูปภาพสลิปของการโอนเงินมาใส่ ต่อมาให้เรากดยืนยันกับ reCAPTCHA และกดยืนยันการส่งภาพสลิปให้ GM เมื่อเสร็จแล้วจะขึ้นข้อความแสดงความยินดีและขึ้นยอดเงินที่เราเติมมานะครับ จากนั้นวิธีรับ CC ให้เราเข้าไปในเกม แล้วเดินมารับ CC ภายในเมืองกูดิโอกับ NPC แมวที่อยู่บริเวณนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ระบบยังปิดอยู่นะครับ เพราะในช่วงที่ผมอัดคลิปเป็นวันก่อนที่จะเปิดรอบ closed beta ให้ได้ร่วมทดสอบกัน หลังจากที่เซิร์ฟเวอร์เปิดให้เล่นตามปกติแล้ว ผมจะมาแก้ไขคลิปให้อีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ